อ๋อนี่คือสถานที่ฉันต้องมาทำงานสินะเอาล่ะ จะขอไปหน่อยสิว้าว ที่นี่คือสถานที่ฉันต้องมาทำงานใช่ไหมใช่แล้วล่ะนี่คือสถานที่นายต้องมาทำงานแล้วเอาล่ะไปที่ห้องเตรียมตัวก่อนนะเดี๋ยวจะไปคุยกับหัวหน้าเองโอเครับทราบครับ เออที่นี่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ย เออ
เดี๋ยวมีเด็กหมามาด้วยเหรอ
เออใช่ครับ
หน้าตาไม่คุ้นเลยวะ
ผม เออก็ผมเด็กใหม่ไงครับอ๋อเด็กใหม่สินะโอเคเฮ้ย เควิน เดี๋ยวช่วยไปที่โรงแรมใกล้ๆหน่อยสิ
โอ้ยได้
โอเค
มาตามมา
ได้เลยครับ ที่นี่คือเมืองอะไรล่ะ
ที่นี่คือเมืองไม่รู้ อันนี้คือโรงจอดรถ
โอเค
ทีเคคันเดียว
โอเค
ส่วนนี้คือที่สาธารณะ
โอเค
ส่วนนี้คือโรงแรม
อ๋อโรงแรมที่อุตมาพักใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค อ๋อ สวัสดีครับโอ้สวัสดีไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาพักที่นี่ด้วยอ๋อใช่ครับ ผมขอ จองโรงแรมที่หนึ่งครับโอเคได้ทั้งหมด100 บาทครับ โอเคได้เออชั้นบนสุด ชั้นบนสุดห้องหนึ่งโอเคครับ เอาล่ะไปแล้วลืมปิดประตู อ๋อ ไหนก็มาพักที่นี่ด้วยล่ะ
เดี๋ยวฉัน ใช่เดี๋ยวฉันจะรอในห้องตัวเอง
โอเคค่อยคุยกัน นี่ห้องใช่ไหมห้องหนึ่ง ว้าว ที่นี่ก็ไม่เลวนะเนี่ย อ๋อไปโอเคจะขอจำห้องตัวเองก่อน โอเค
มีอะไร
นี่ฉันเองนะ
อ๋อ อืมก็ได้
เออฉันลืมบอกชื่อฉันชื่อจอห์น
ยินดีที่รู้จัก
แล้วทำไมหน้าต่างนายแตกล่ะ
อ๋อนกชน
โอเค อืมห้องไหนก็ดีนะ เอาละมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม
ว่า
โอเคจับมือกันโอเคมาจับมือกันจะได้เป็นเพื่อนกัน
โอเค
บ้านเกิดฉันก็จับมือกันแบบนี้แหละ โอเคโอเค
อืม
เอาละฉันขอไปสำรวจเมืองก่อนนะ
โอเคได้อยู่ฉันจะรอในห้อง
โอเคนายก็ตามมาก็ได้นะจะได้รู้
อืมก็ได้
เฮ้ยยกเสร็จละ ไอ้นาย ยกเสร็จแล้วอ๋อยกเสร็จแล้วเนี่ยนั่นเหรอ ได้ นะค่าจ้างอ๋อค่าจ้างเนี่ยนั่นเหรอ ได้ จัดการพวกมันเดี๋ยวอะไรนะเออ ใครมาเคาะอะไรตอนนี้วะ
เอ้ยหัวหน้าเรียก
เออ มีอะไร
เอามาตามมามาตามมาอันนี้เรื่องใหญ่
เออเรื่องใหญ่ละ หวังว่าจะเป็นข่าวดีหน่อย เป็นข่าวร้ายแน่เลยไปหาหัวหน้าก่อน แถวนี้ทำไมมีคนน้อยจังวะ อ้าวสวัสดี อ้าวสวัสดีนะ เด็กใหม่สินะใช่แล้วครับ คุณหัวหน้าเหรอใช่หัวหน้าแต่เนี่ยเด็กคนนี้คือใครเหรออ๋อเขามาจากสายลับ CIA นะ เขาหอบมาที่นี่เพื่อทำภารกิจสำคัญเลยนะภารกิจอะไรเหรออ๋อนี่ว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นอยู่แถวแถว ใกล้ๆโรงงานอ่ะโอเคให้นายไปสืบตรงนั้นเลย เผื่อนายจะได้งานใหม่ก็ได้โอเคได้เควิน คิดว่าเป็นงานอะไรเหรอ
ยุ่ง
ไม่รู้เหมือนกันละ
แต่น่าจะงานใหญ่
โอ้ ขี่ออกมาดิ เออ คิดว่า อะไรไปเร็วจะเป็นงานด่วนก็ได้ งอนได้ไง รอ ทุกคนมาเต็มเลย ทุกคนมาเต็มเลย คิดว่าเป็นงานอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้กันนะแต่เราไปเช็คสิว่านายเป็นตำรวจโอเคได้ นามาช้านะเนี่ยโอเคให้นายไปสืบนะไปเช็คด้วยว่ามันมีของอะไรผิดปกติไหมได้ เฮ้ย มีกระสุนด้วยเนี่ยได้หมดอะเห็นกระสุนด้วย หยิบไปถึงเลยอะ โอเคค่อยหยิบก็ได้
ครับใช่ใช่
โอ้ยเลิกเล่นดีกว่าไหมมาเร็วโอ้ศพคนตาย
มีระเบิดด้วย
มีระเบิดเหรออ๋อเราไม่เห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยระวังด้วยของระวังเฮ้ยหยิบหลักฐานทำไมวะเออหยิบหลักฐานมั่วซั่วสิวะ ไอ้สองคนเนี้ยฉันไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ โอ้ยฉันรู้นะ ว่ามันเป็นใครอ่ะรู้ละ ก็ไอ้สองคนนี้เป็นพวกค้าอาวุธผิดกฎหมาย เราพยายามจับเขา2 เดือนที่แล้วแต่เขามาเสียชีวิตตรงนี้แปลว่าเขาต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เฟรนเจอละ กล่องละ พวกกล่องอะไรเนี่ยเลขเยอะได้ไหมเนี่ย
โยน
ก็ดูก่อนนะรายชื่อก่อน รายชื่อมันไม่บอกแฮะ คิดว่าเป็นของใคร
มา
เอาไปที่สอนอไหมเออไปที่สอนอ
เออ
จะออกทางไหนอ่ะ ทางนี้เลยอ่ะโอเคได้ ไปไปไป เฮ้ยใช้เวลานานมากจนกว่าจะเอามาได้ใช่ไหมใช่ไหมเควิน
ใช่ ใช่
โอเค ไปเร่งเปิดประตูให้ ได้ นี่ ไว้ตรงนี้ห้องนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เป็นห้องเก็บเหรอ ดี นี่ก็ทำยังไงต่อ
ทำการ
ไปหาหัวหน้าเหรอ อ๋อกลับมาแล้วเหรออย่าแล้วครับเราไปดูแล้วมันไม่มีอะไรมากมีศพแล้วก็เจอ คู่ก่อเหตุเป็นสองคนนั้นมีระเบิดด้วย
มีระเบิด แล้วก็มีกระสุนช็อตกันที่วางไว้ด้านบนในตู้สีเขียว
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะ ได้เอาละ นายทำดีนะวันนี้เอาล่ะจะให้นายไปพักได้ อ๋อ
ฉันจะไปสืบสวนต่อ
อ๋อเฮ้ยหัวหน้าของนายมันใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ อืม อ่า ไม่ตอบแท้เออไปพักดีกว่า เฮ้ย แถวฉันเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ไอ้คนพวกนั้นไม่ค่อยฉลาดซะเลยเออก็ดีดิ จะส่งนายไปก็แบบนี้แหละ จะขอถามอืม
ถ้าก็ตอนนี้เราได้เจอเบาะแส
ก็ดีดิเอาละให้นายไปเช็คเพิ่มนะ
โอเคครับ
อืม เอาแค่นี้กันก่อนนะให้นายไปที่เอาละขอแค่นี้ไปก่อนนะให้นายกลับไปได้รับทราบ เฮ้ยไอ้แล้วสินะพวกนี้